คอร์สออนไลน์เลี้ยงลูกใหม่ปั้นให้ดีเนี่ยเป็นคอร์สที่สอนพ่อแม่ถึง การเลี้ยงลูกให้โตไปดีค่ะคำว่าโตไปดีเนี่ยอาจารย์หมายถึงการที่จะมีชีวิตที่ มีความสุขเข้มแข็งใช้ศักยภาพได้เต็มที่นะคะ แล้วก็มีประโยชน์ ทั้งกับตัวเองและกับคนอื่น มีทักษะชีวิตที่ดี ทีเนี้ยในแนวคิดของคอร์สออนไลน์เลี้ยงลูกใหม่ปั้นให้ดีเนี่ยนะคะอาจารย์ก็ กลั่นกรองมาจากประสบการณ์ที่อาจารย์ทำงานดูแล เด็กและครอบครัวมา สามสิบ กว่าปีนะคะ รวมทั้งการที่อาจารย์ทำงานวิจัยมาเยอะ ในฐานะที่เป็นจิตแพทย์ดีเด่นได้รับรางวัลจิตแพทย์ดีเด่นสาขาการวิจัยเนี่ยอาจารย์ก็จำเป็นที่จะต้อง อ่านงานวิจัยของต่างประเทศเยอะแล้วก็สกัดมาว่า จากผลงานวิจัยต่างๆเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกเนี่ย อะไรเป็นสิ่งที่ได้ผล อะไรเป็นแก่นที่สำคัญนะคะ อาจารย์ก็สกัดความรู้ทั้งหมดรวมทั้งประสบการณ์ของตัวเองมาเป็นอะไรบางอย่างที่ คุณสามารถปฏิบัติได้ค่ะ ที่บอกว่าคุณสามารถปฏิบัติได้เนี่ยเพราะว่าคืออาจารย์ก็สอนในคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมานานแล้วรู้ว่าควรจะต้องกลั่นเอาความรู้กรองเอาความรู้มาแล้วก็มาประมวล ให้มันทำได้จริงยังไงนะคะเพราะว่า ของพวกนี้มันจะต้องเอามาปฏิบัติได้จริงไม่ใช่เป็นเพียง เอกสารทางวิชาการหรือคำสวยหรูทางวิชาการที่ใช้ไม่ได้นะคะหรือว่าทำยากเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็มาประมวลว่า จะต้องทำยังไงนะคะมันก็ออกมาเป็น แนวคิดเกี่ยวกับการสร้าง ลูกให้เติบโตไปดีโดย มีภาพอุปมา ของต้นไม้ที่มีราก ที่แข็งแรงหกรากนะคะ หกรากนี่มีอะไรก็ดูตามภาพนี้เลยนะคะ